เห็นไหมคะ เรายังเดินไปไม่ถึงต้นคริสต์มาสเลยค่ะ จะเดินถึงไหมคะวันนี้
นั่นน่ะสิมากลับมาด้านนี้ซะละ
เมื่อกี้อีฉันก็ว่าจะเดินไปคริสต์มาสก่อนนะคะแต่ปรากฏว่าโดนไฟดึงดูด
ปรากฏว่ามา หลงไฟ
หลงไฟดึงดูดอยู่แถวนี้นะคะ
มาหลงไฟอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวกำลังจะเดินไปทางสระว่ายน้ำ
หลงไฟตัวจริง
หลงไฟค่ะ ใบเตยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณนัทเดินไปค่ะ น่ารักจังค่ะ
ลายตาไปหมดเลยอ่ะสวยจัง
สวยมากเลยค่ะ
อุ้ยหลายตาแล้วเนี่ย
ไปคุณนัทเดินไปค่ะ โอ้ยเดี๋ยวน่ามากินร้านอาหารตรงนี้นะคะ
ฝากข้อความไปนะคะเดี๋ยว
สวยมากเลยค่ะ คุณแม่บอกตรงนั้นสวยมากนะคะ
เหมือนอยู่บนสวรรค์เลย
สวยจังอยู่บนสวรรค์ชั้นไหนคะเนี่ย
แต่ว่าไม่เคยอยู่หรอกนะสวรรค์เนี่ย
สวยจังเลยค่ะ สวยมากๆ ไปคุณนัทเป็นไงคะคุณนัท
สวยมากกำลังหลงไฟอยู่
ชอบมากเลยนะคะกำลังถอยหลังตกน้ำแม่น้ำนะคะแม่น้ำแม่กกนะคะ สวยจังเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ